ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาจาริเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมตุโนภันเต อาจาริเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมตุโนภันเต อาจาริเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมตุโนภันเต
อหังขมามิทุเมหิปิเมขมิตพัง อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโตปนรโสยธามณิโชติรโสยธาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิคายุโคภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง เอาเป็นนั้นว่า งาน ค่ายงอกงามก็ได้จบลงไปแล้วโดยความเรียบร้อย อาตมาก็ขออนุโมทนาสำหรับความ ตั้งอกตั้งใจความ จริงใจของ ทุกคนที่ ช่วยให้ทำทำให้ ค่ายงอกงามปีนี้ได้ประสบความสำเร็จ ก็ได้ สำหรับเด็กนักเรียนเองก็ ขออนุโมทนา ก็ ก็อยากให้ทุกคน ได้หลักแล้วก็มี ตั้งอกตั้งใจ โดยเฉพาะเด็กผู้ชาย ให้เห็นคุณค่าของการภาวนาให้มาก แล้วก็ตั้งใจอย่างน้อยให้ชีวิตเราเนี่ยส่วนที่เป็น ลิงลดน้อยลงทุกวันส่วนที่เป็นมนุษย์เพิ่มมากขึ้นทุกวัน ในการ พัฒนา ชีวิตเรา ก็ขอ ระลึกไว้อยู่เสมอว่าชีวิตเราจะเจริญเมื่อมีความสมดุล ประมาณ ระหว่างภายนอก กับภายใน เราต้องตั้งใจทั้งทางวิชาการ และวิชาชีวิต พร้อมๆกัน หลักใหญ่ก็คือภาวนาสี่ เราตั้งใจพัฒนาความสัมพันธ์กับโลก ฝ่ายวัตถุ ให้ดีที่สุดที่เป็นได้ โลกฝ่ายวัตถุเริ่มตั้งแต่ร่างกายตัวเอง ศึกษาปฏิบัติ ว่า ต้อง นอนเท่าไหร่มันจึงจะพอดีกับร่างกายเรา ออกกำลังกายมากน้อยแค่ไหนมันจึงจะพอดีกับความต้องการของร่างกายเรา ทานอาหารเท่าไหร่อย่างไรประเภทไหน จึงจะพอดีกับร่างกายเรา สร้างความสัมพันธ์กับวัตถุ สิ่งของรอบตัวโดยเฉพาะ คอมพิวเตอร์เทคโนโลยีต่างๆโทรศัพท์อะไรต่างๆเราจะสัมพันธ์กับสิ่งเหล่านี้อย่างไรมันจึงจะพอดี เราจะปฏิบัติต่อธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอย่างไรมันจึงจะพอดี เนี่ยเอาคำว่าพอดีหรือมัตตัญญุตาเป็นเครื่องพิจารณา ในชีวิต ในชีวิตในสังคม แล้ว เราต้อง ระลึกถึงคำว่าไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่น เป็นผู้ที่สนใจ บริหารกายวาจาของตน ไปในทางที่เราเองเคารพนับถือตัวเองได้ แล้วเป็นผู้ที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับสังคม มีส่วนในการสร้างบรรยากาศในครอบครัว ชุมชนในสังคม ที่เต็มไปด้วยความเคารพซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไว้วางใจซึ่งกันและกันได้ และมีละ และมีความสำรวมอินทรีย์ ทุกวันนี้สิ่งที่มายั่วยุ จิตใจที่ไหลเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันมากเหลือเกิน เราต้องศึกษาต้องปฏิบัติในการกลั่นกรอง ให้รับมาเฉพาะส่วนที่สอดคล้องกับ อุดมการณ์กับแนวทางที่เรากำหนดไว้ อย่าให้ ข้อมูลข่าวสารเข้ามาสู่สมองเราในทางที่ทำให้จิตใจเราวุ่นวายหรือเศร้าหมองจนเกินไป ในการอยู่ในโลกอยู่ในสังคม ต้องมีความสำรวมด้วย ต้องมีความคิดในการไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่น และที่สำคัญต้องมีชาคะ คือความคิดที่จะสร้างประโยชน์ต่อส่วนรวม ที่จะให้ในส่วนที่ให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการให้วัตถุ จะให้ความรู้ จะให้เวลา จะให้ความสามารถคือเอาสิ่งดีๆของเราให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมให้มาก อันนี้ก็หลัก พุทธธรรม ที่เราควรรักษาไว้ ส่วนความในการปฏิบัติต่อ สังคมทั่วไป ขอให้เราย้ำในเรื่องสัจจะ ให้คน พูดความจริงกับตัวเอง พูดความจริงกับคนอื่นรักความจริงรักษาความจริงอย่าทิ้งความจริง แล้วเป็นผู้ที่ฝึกจิตใจให้มีพรหมวิหาร คือหวังดีต่อคนทุกคนไม่เลือกที่รักมักที่ชังทำให้จิตใจสม่ำเสมอหวังดีต่อคนทุกคน ถ้าใครเป็นทุกข์ พยายามช่วยเขาพ้นทุกข์เท่าที่จะช่วยได้ ถ้าเห็นเห็นเห็นคนอื่นเขาเก่งเขาดี เขาเก่งกว่าเราฉลาดกว่าเรารวยกว่าเราหล่อกว่าเราสวยกว่าเราอย่าให้จิตใจเศร้าหมอง โลกนี้ มันจะต้องมีอยู่เสมอฉลาดเท่าไหร่ก็ต้องมีคนที่ฉลาดกว่าเรา เก่งเท่าไหร่ก็ต้องมีคนที่เก่งกว่าเรา หล่อเท่าไหร่ก็ต้องมีคนที่หล่อกว่าเราสวยเท่าไหร่ก็สวยกว่าเรารวยเท่าไหร่ก็รวยกว่าเรา นั้นเราจะเป็นทุกข์กับมันทำไม ถ้าเราเปลี่ยนจิตให้ ยินดีในความสุขความสำเร็จ ที่เกิดขึ้นอย่างถูกต้อง จิตใจของเราก็ รู้สึกเบาสบายไม่ต้องไปอิจฉาใคร แทนที่จะอิจฉาให้จิตใจเป็นทุกข์พลิกกลับมา ยอมรับและยินดี แต่ถ้าผมเป็นความสุขความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างทุจริตเราไม่ควรจะยินดี เพราะเราควรจะสงสารมากกว่าเขาทำบาปกรรม เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวต่อไปเขาต้องรับผลของกรรมนั้นๆนี่ต้องมีอุเบกขาด้วยต้องการให้คนอื่นเป็นสุข ต้องการให้เขาไม่เป็นทุกข์ แต่บางทีถ้าถ้า อาจจะคิดที่จะช่วยคนอื่นในทางที่มีผลกระทบต่อส่วนรวมหรือผลกระทบต่อ กฎหมายบ้านเมืองนี่เราก็ต้องมีขอบเขต ช่วยทุกอย่าง ที่ไม่ ไม่ทำลายระบบไม่ทำลาย โครงสร้างไม่ทำลายสังคมไม่ทำลายวัฒนธรรม นี่เรียกว่ามีอุเบกขาใจเป็นกลาง ในการทำงาน แรงดลบันดาลใจมีทั้งที่เป็นกิเลสและทั้งที่เป็นกุศล เราต้องฉลาดต้องฝึกในการ ให้กำลังใจตัวเองในทางที่เป็นกุศล มากขึ้นให้เป็นอกุศลน้อยลง ก็อย่าเอาตัณหาความอยากได้อยากมีอยากเป็นเป็นแรงดลบันดาลใจระยะยาวไม่ไม่ใช่สิ่งที่ดี ไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับเราไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับครอบครัวไม่ใช่สิ่งที่ดี สำหรับสังคม แต่เมื่อเรา มีความสุขในการทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์มีความภาคภูมิใจในงาน ภาคภูมิใจในหน้าที่ของเรา ขยันหมั่นเพียรในสิ่งที่เป็นงานเป็นหน้าที่ จิตใจเราก็เจริญครอบครัวสังคมก็เจริญไม่เป็นพิษเป็นภัย แต่อย่างไรก็ตาม ชีวิตเรามีมีขึ้นมีลง มีสมหวังมีผิดหวัง มีอุปสรรค ทุกคนก็ต้องมีอุปสรรคทั้งนั้น และสิ่งที่จะเป็นตัวตัดสิน ว่าเรา ผ่านพ้นหรือไม่ผ่านพ้นไม่ใช่ความฉลาดเท่าไหร่มันอยู่ที่ใจสู้ เราต้องสนุกกับอุปสรรคอย่ารังเกียจอุปสรรค เพราะเราจะเก่งจะฉลาดจะมีปัญญา เพราะเราแก้ปัญหา ไม่มีปัญหาเลยนี่ก็ไม่ค่อยจะมีปัญญาเท่าไหร่ ปัญญาเกิดจากปัญหาอย่าเพิ่งรังเกียจปัญหา เพราะเรามีศักยภาพเราสามารถแก้ปัญหาได้ต้องเชื่อมั่น ในข้อนี้ มีใจสู้มีความอดทน ฉลาดเท่าไหร่ถ้าเจอร้อนเจอเย็นเจอสิ่งที่ไม่ชอบเมื่อไหร่ หยุด ชะงักไม่ทำ เราไม่สำเร็จเหมือนกัน คือความฉลาด นะเราเทียบเหมือนกับรถยนต์คันดีๆรถเบนซ์รถ บี เอ็ม รถพอร์ชอะไรเนี่ย ดูสวยงามมาก แต่ถ้ารถนั้นไม่มีน้ำมัน รถนั้นไม่มีพวงมาลัย รถคันนั้นไม่มีล้อ มันก็ไม่มีความหมาย เนี่ยถ้าความฉลาดไม่มีอุปกรณ์ คือความอดทนความใจสู้ ความไม่ท้อแท้ต่ออุปสรรค ความฉลาดอาจจะไม่เกิดผลเท่าที่ควรได้ นั้นเราต้องฝึกสติเราจะรู้ตัวจะป้องกันไม่ให้ทุกข์เกิดขึ้น จะทำจะฉลาดในการปรุงแต่งให้เกิดมีความสุข แล้วจะป้องกันไม่ให้จิตเป็นบาปเป็นอกุศล แต่ฝึกให้จิตใจเป็นบุญเป็นกุศลต้องดูด้านใน ไม่ดูด้านในไม่เห็น ไม่เห็นมันก็ไม่มีหลัก ทำผิดผิดถูกถูก ทำแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเราจะไปถูกทาง ต้องมองด้านในเรียนรู้จากธรรมชาติของตัวเอง ไม่ต้องถามใครงานนี้ไม่มีใครทำได้ ความสงบคือมรดกตกทอดที่ชาวพุทธเราทุกคนควรจะได้รับจากการเป็นพุทธมามกะ แต่มันไม่ได้เกิดเองเกิดด้วยความเพียรความพยายาม แต่ใครทำความสงบให้เกิดขึ้นในใจจะใช้เวลากี่ชั่วโมงกี่ร้อยกี่หมื่นชั่วโมง ไม่มีใครที่ ได้แล้วเสียดายเวลา มีแต่รู้สึก มีความสุขอย่างยิ่งที่ได้กระทำแต่หัวใจของการเป็นชาวพุทธอยู่ที่ปัญญา รู้จักคิดรู้จักพิจารณา พยายามเห็นความไม่เที่ยงความไม่แน่นอนของทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นว่าสิ่งทั้งหลายไม่มีใครดลบันดาล สิ่งใดจะเกิดขึ้นและไม่เกิดขึ้น เพราะเหตุปัจจัย ศึกษาเรื่องเหตุปัจจัยของความเจริญเหตุปัจจัยของความเสื่อม เราจะไม่ต้องเป็นเหยื่อของโลกเหยื่อของสังคม เหยื่อของสิ่ง นอกตัว เราจะเป็นผู้ที่กำหนดอนาคตของตัวเองได้ ก็ขอให้ทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญทั้งด้านในด้านนอกโดยทั้งด้วยวิชาการและวิชาชีวิต ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทั้งทางโลกทั้งธรรม ตลอดกาลนาน